มีแอปเปิลและส้มรวมกันในกล่อง เก้าสิบหก ผล ถ้ามีแอปเปิลมากกว่าส้มอยู่ สิบแปด ผล จงหาว่ามีแอปเปิลกี่ผล ถ้านักเรียนอ่านโจทย์ปุ๊บ แล้วพบว่าในโจทย์เนี่ยมีข้อมูลอยู่ สอง ชนิดที่ให้ผลรวมมา ข้อนี้คือแอปเปิลกับส้ม ข้อมูล สอง ชนิดใช่ไหมครับ ให้ผลรวมมาคือ เก้าสิบหก และในโจทย์นั้นยังบอกอีกด้วยด้วยว่าข้อมูล สอง ชนิดนั้นน่ะมันมากกว่ากันอยู่ สิบแปด ก็คือให้ผลรวมแล้วก็ให้ผลต่างหรือให้ผลลบมาด้วยนะครับ ถ้าในโจทย์นั้นให้ สอง ข้อมูลมาแบบนี้ก็คือผลรวมและผลต่าง นักเรียนสามารถใช้วิธีการแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเรารู้ว่ามีแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนเป็นโครงสร้างจากโจทย์ให้ดูก่อน แอปเปิลบวกส้มนะครับ ก็คือรวมกันเนาะ เท่ากับ เก้าสิบหก และเรารู้อีกว่าแอปเปิลนะครับ ลบส้ม ก็คือแอปเปิลเนี่ยมันมากกว่าส้ม เห็นไหมจากโจทย์มากกว่าส้มอยู่ สิบแปด แสดงว่าแอปเปิลลบส้มเนี่ยเท่ากับ สิบแปด นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลมาอย่างนี้ก็คือบวกกันได้ เก้าสิบหก และลบกันได้ สิบแปด นะครับ อยู่ที่ว่านักเรียนอยากหาข้อมูลไหน อย่างในโจทย์ข้อนี้อยากหาแอปเปิลมีกี่ผลใช่ไหมครับ แอปเปิลเนี่ยมันเป็นค่าที่มากกว่า คุณครูจะใช้คำว่า หาค่าที่มากกว่านะครับ หรือหาจำนวนมากนั่นเอง ให้เรานำผลบวกนะครับ ผลบวกก็คือ เก้าสิบหก เนาะ ผลบวกครับ กับผลต่างก็คือ สิบแปด เนี่ย เอามารวมกัน ถ้ากรณีที่เราจะหาค่าที่มากกว่านะครับ ให้เรานำผลบวกกับผลต่างเนี่ยมารวมกัน ก็คือเอา เก้าสิบหก มาบวกกับ สิบแปด ครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็ หกบวกแปด ได้ สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง เก้าบวกหนึ่ง เป็น สิบ บวกทดหนึ่งก็เป็น สิบเอ็ด เนาะ ได้ หนึ่งหนึ่งสี่ ได้ครับ ได้ หนึ่งหนึ่งสี่ ได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนไปหาครึ่งหนึ่งนะครับ ของ หนึ่งร้อยสิบสี่ ครึ่งหนึ่งก็คือหารด้วยสองเนาะ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็ หนึ่งร้อยสิบสี่ หารด้วยสอง สอง ห้า สิบ ลบกันเหลือหนึ่ง ชักสี่ลงมา สอง เจ็ด ได้ สิบสี่ ลบกันเหลือศูนย์ ลงตัวพอดีก็ได้ ห้าสิบเจ็ด อ่า ผลสุดท้ายตรงเนี้ยที่เราได้ ห้าสิบเจ็ด จะเป็นจำนวนแอปเปิลทันทีครับ จะเป็นจำนวนแอปเปิลทันที อ่า เราลองใส่เข้าไปดูตัวเลขนะครับ อ่า ใส่ ห้าสิบเจ็ด แทนตรงนี้ดูนะครับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวแถมเพิ่มเติม ถ้าเราจะหาจำนวนส้มนะครับ วิธีการก็คือต่างจากเดิมนิดเดียวนะครับ หาค่าที่มากกว่าเนี่ย ให้เราเอามาบวกถูกไหม เอาสองตัวเลขนี้มาบวก แต่ถ้าเราจะหาค่าที่น้อยกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตขยาย อ่า หาค่าที่น้อยนะครับ หาค่า อ่ะ ครูขอใช้คำว่าหาจำนวนน้อยแล้วกัน หา จำนวนน้อยนะครับ ถ้าเราอยากจะหาจำนวนที่น้อยเนี่ยให้เอามาลบกันครับ เก้าสิบหกลบสิบแปด ก็คือเอาผลรวมครับกับผลต่างเนี่ยมาลบกัน ลบกันได้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบหกลบสิบแปด อ่า หกลบแปดนี้ยืม ก็เหลือแปดเนาะ แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด ได้เจ็ดสิบแปด และหาครึ่งนึงเหมือนเดิมครับ ก็คือเอาเจ็ดสิบแปดมาหารด้วยสอง ครึ่งของเจ็ดสิบแปดนะครับ อ่ะ ใครยังไม่ถนัดครึ่งนึงก็ตั้งเป็นหารสองแบบนี้ก็ได้ สอง สาม หก ลบกันเหลือหนึ่ง ชักแปดลงมาสอง สองคูณเก้าได้สิบแปดเนาะ ได้สามสิบเก้า แสดงว่าส้มเป็นสามสิบเก้าผลครับ ส้มก็คือสามสิบเก้า อ่ะ ลองเช็คดูว่าจริงตามนั้นไหมนะครับ เอาห้าสิบเจ็ดบวกสามสิบเก้า ดูว่าได้เก้าสิบหกจริงไหม เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เจ็ดแปดเก้า ได้เก้าสิบหกจริงนะครับ และเราเอาห้าสิบเจ็ดลบสามสิบเก้าดูซิ ห้าสิบเจ็ดลบสามสิบเก้า ได้เท่าไหร่ เจ็ดลบเก้าไม่ได้นี้ถูกยืมเหลือสี่ เจ็ดกลายเป็นสิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดลบเก้าได้แปด สี่ลบสามได้หนึ่ง อุ๊ย <laughs> เดี๋ยว สี่ลบสามได้หนึ่ง ได้สิบแปดจริงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนที่หาครึ่งหนึ่งเป็นนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ เขาเรียกว่าวิธีจำนวนน้อยจำนวนมากเนาะ ใน ในหนังสือครู ครูใช้คำว่าจำนวนน้อยจำนวนมาก ก็คือเอาผลรวมกับผลต่างเนี่ยมาบวกกัน ได้เท่าไหร่เอาไปหาครึ่งหนึ่งหรือหารสอง ถ้าเกิดเอาผลรวมผลต่างมาบวกกัน เมื่อทำตามสองบรรทัดเนี้ย ค่าที่ได้นะครับ จะเป็นจำนวนมาก ก็คือเป็นแอปเปิลนะ กรณีข้อนี้แอปเปิลนั้นมาก แต่ถ้าตรงกันข้ามเอาสองเลขเนี้ยมาลบกันนะครับ ค่าที่ได้เอามาหาครึ่งหนึ่งจะเป็นจำนวนน้อยทันที อันนี้กรณีที่นักเรียนหาครึ่งหนึ่งเป็นแล้วนะครับ แต่ถ้าบางคนบอกว่าผมยังหาไม่เป็นเลย หาครึ่งหนึ่งไม่เป็นทำยังไงนะครับ โอเค มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ตารางคาดคะเนนะครับ ตารางคาดคะเน จริงๆการคิดแบบ การคิดโจทย์ลักษณะเนี้ยมีหลายวิธีนะ มากกว่าสามวิธี ที่ไม่ ไม่นับสมการด้วยนะ ถ้านับสมการก็มีอีกเยอะเลย ก็มีอีกเป็นอีกวิธีหนึ่งถูกไหมครับ โอเค อีกวิธีหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือเขาเรียกว่าตารางคาดคะเนนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนไว้นิดนึง เราเรียกว่าตารางคาดคะเนนะครับ คาดคะเนคำตอบชื่อเต็มๆนะครับ โดยเราก็ใส่ข้อมูลลงไปครับ อะไรมากกว่าเมื่อกี้ แอปเปิลมากกว่าใช่ไหม ใส่ข้อมูลลงไป อันนี้ แอปเปิลนะครับ และต่อมาก็คือส้มเนาะ แล้วก็มีการบวกและก็ลบ ก็คือมันมีผลบวกและผลลบใช่ไหมครับ ผล อ่า ผลบวกและผลต่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผลบวกรอเลย เราต้องการผลบวก เก้าสิบหก เราใส่ เก้าสิบหก รอเลยครับ ใส่ เก้าสิบหก รอ ทุกช่องเลย เพราะว่าเราจะคาดคะเนไปเรื่อยๆว่าเลขอะไรล่ะที่มันบวกกันได้ เก้าสิบหก แต่ลบกันจะต้องได้ สิบแปด นะครับ โดยจุดเริ่มต้นหาจุดกึ่งกลางของ เก้าสิบหก ก่อน ก็คือหาครึ่งของ เก้าสิบหก ก่อนนะครับ การจะหาครึ่งของ เก้าสิบหก ก็ครูจะใช้ฝึกนะครับ ตั้งแต่ปหนึ่งเลยก็คือตั้งแต่หาครึ่งของสิบโดยที่ต่อให้นักเรียนยังหารสองไม่เป็นนะครับ แต่เราค่อยๆฝึกเลขแบ่งออกมาเป็นเป็นครึ่งหนึ่งสมมุติว่าหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยครับ ครึ่งของหนึ่งร้อยคือนักเรียนจะเริ่มมองออกนะครับ ถ้าเกิดว่าเริ่มตั้งแต่เลขน้อยๆอันนี้เราไปแบบให้เห็นภาพแบบเลขที่มันใกล้ เก้าสิบหก มากเนาะเก้าสิบหก มันใกล้หนึ่งร้อยใช่ไหมมันมันเก้าสิบหกบวกสี่อ่ะได้หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดครึ่งของหนึ่งร้อยมันคือห้าสิบ เอ๊ะถ้าครึ่งของเก้าสิบหกเนี่ยมันลดลงมาสี่ใช่ไหมแบ่ง แบ่งไปอย่างละสองก็น่าจะเป็นสี่สิบแปดไหม ถูกไหมพอเก้าสิบหกมาเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยมันต้องบวกสี่อ่ะสี่สิบแปดมาเป็นห้าสิบบวกสอง สี่สิบแปดมาเป็นห้าสิบก็บวกอีกสองรวมกันเป็นสี่พอดีอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ครึ่ง ของเก้าสิบหกคือสี่สิบแปดก็คือจุดเริ่มต้นของ จุดเริ่มต้นของ ในตารางครับเราก็จะเริ่มต้นจากสี่สิบแปดบวกกันได้เก้าสิบหกก็คือคิดว่า แอปเปิล มีสี่สิบแปดส้มมีสี่สิบแปดอย่างเงี้ยเราก็บวกกันได้เก้าสิบหกแต่ลบกันน่ะจะต้องได้ศูนย์ถูกไหมเพราะว่าสี่สิบแปดกับสี่สิบแปดมันลบกันได้ศูนย์แต่ผลลบเราต้องการสิบแปดแล้วช่องไหนล่ะเป็นสิบแปดเราก็ค่อยๆคาดคะเนไปเรื่อยๆโดยที่อ้าวจากสี่สิบแปดเป็นสี่สิบเก้าสิส้มจากสี่สิบแปดก็ต้องลดลงมาหนึ่งเป็นสี่สิบเจ็ดเพื่อให้ผลบวกสองเลขนี้ยังคงเป็นเก้าสิบหกแต่ผลต่างหรือว่าผลลบเนี่ยจะเริ่มเป็นสองละเพราะว่าสี่สิบเก้าลบสี่สิบเจ็ดเนี่ยได้สอง เอาเพิ่มใหม่เป็นสี่สิบเก้าแล้วเป็นห้าสิบ อันนี้ก็ต้องเป็นสี่สิบหก สังเกตว่าบวกกันยังคงได้เก้าสิบหกอยู่แต่ลบกันตอนนี้ได้สี่ละ นักเรียนสังเกตไหมว่ามันค่อยๆเห็นไหม เดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นก็คือผลต่างหรือว่าผลลบเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นจนกระทั่งได้สิบแปดเดี๋ยวเราลองเขียนนะศูนย์ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกแล้วก็สิบแปดอ่าแสดงว่าที่ผลลบได้สิบแปดเนี่ยมันคือช่องนี้ถูกไหมครับมันคือช่องนี้เดี๋ยวเราไฮไลท์ไว้ก่อน อ่าแล้วบวกกันได้เก้าสิบหกเนี่ยงั้นเราก็ไล่ตัวเลขเลยวิธีไล่ไล่ยังไงนักเรียนดูนะครับสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบอันนี้ก็ต้องเป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกแล้วก็ห้าสิบเจ็ดอ่าตรงกันไหมครับนี่ตรงกันเลย แอปเปิล นะครับมีห้าสิบเจ็ด ส่วน ส้มสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหกอันนี้ก็เป็นสี่สิบห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบแล้วก็สามสิบเก้าเห็นไหมว่าสามสิบเก้าตรงกันอีกแล้วนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือใช้ตารางการคาดคะเนคำตอบก็สามารถใช้สอนน้องๆป หนึ่ง ป สองได้นะครับก็อาจจะค่อยๆให้ฝึกเรียงตัวเลขนะครับนับตัวเลขเรียงกันฝึกบวกให้ได้เท่ากับจำนวนที่ต้องการแล้วก็ ฝึกเอามาเอาแต่ละตัวมาลบกันผลลบก็จะค่อยๆแตกต่างกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราฝึกหาให้นักเรียนหาครึ่งหนึ่งได้คล่องเนี่ยสามารถใช้วิธีด้านบนได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวถ้ามีวิธีอื่นเพิ่มเติมยังไงคุณครูจะทำคลิปเพิ่มเติมมาให้นะครับ